<laughs> ลองสู้อีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้อาจจะฟุกก็ได้ครับอาจจะฟุกก็ได้อาจจะฟุกก็ได้ <coughs> อยากเอาโบลอสผมยิงเข้าที่หน้าด้วงว่ะ โอ้พิมพ์ซะยาวเลยเลยนะ ยังไงก็ก็ไม่ผ่านสองทีมไม่ผ่านสองทีมแน่นอนครับ <laughs> ทีมเดียวผมก็ <laughs> ทีมเดียวผมก็ ปวดหัวจะตายแล้วเนี่ย <coughs> อืม เออเอาแบบนี้เพราะเต็มที่ผ่านได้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 ทีมเดียวใช่ไหมเออใครจะไปผ่านได้สามทีมหรือแบบไปผ่านได้สองทีมขนาดนั้นวะ ตีทีมเดียวก็ จะตายห่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอกระบองเหล็กผมมาเดี๋ยวมันอาจจะมีพลิกแพลงได้นะพี่ <coughs> พลิกแพลงเลยเหรอ กระบองเหล็กมาอาจอาจจะแบบอาจจะแบบยืนสู้กับเธอทีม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 ที่สามพี่ได้นะ ตรงไหนวะ นี่มัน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 รู้ผลตรงนี้ครับตรงที่ตรงที่โบลอสเขายิงมาตรงเนี้ย <coughs> ยี่สิบสามล้านได้เหรอเมื่อกี้ยี่สิบสี่ล้านใช่ไหมโอ้โหโคตรแรง แรงมาก เอาไปอืมน่าจะยิงด้วงเมื่อกี้เนี่ย <coughs> อยากยิงอยากยิงเข้าที่หน้าด้วงว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยเสือกจริงๆบังสั่งผมเกลียดบังสั่งพี่มากเลยพี่รู้ไหม รับนี่ไป วะเราละไม่ไม่ไม่อันตีเดียวอันตีเดียว เกลียดบักสั่งมากเลย บักสั่งมันมันชอบมาเสือก เสือกอีกแล้วเสือกอีกแล้วนี่ <coughs> ทุกคนนี่คือพลังที่ฉันฝึกฝนมา สองพัน ปีและสิ่งนี้แหละจะไม่มีใครล้มฉันได้แม้กระทั่งตัวฉันเอง รับไปซะท่าไม้ตาย พลัง ขึ้นเตาอาเมอาเมฮะ แล้วก็แตกเลยครับนี่เป็นไงล่ะโคตรเท่จุดเค